ผึ้งน้อย ตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนีพิษภัยที่ผจญ ต้องทุกข์ต้องทน เพื่อชีพตน และคนร่วมทาง ผึ้ง ผกผิน บินลอยหลิวเคว้ง เอาเสียงเพลงแลกเงิน ผึ้ง ก็หวัง แฟนผึ้งยังไม่เมิน ปล่อยผึ้งเดินที่สลัว ผึ้งได้กิน ใช้กินเพียงตัว ทางครอบครัวก็อิ่มกัน สวัสดีครับเพื่อนๆคิดถึงแม่ผึ้งจริงๆเลยนะเพราะว่าแม่เราจะต้องพึ่งแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์แล้วนะพรุ่งนี้วันหวยออกนะคะวันที่1มีนาวันที่1เมษายน2565นะคะเป็นวันศุกร์นะคะเราจะต้องพึ่งแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์กันค่ะเราจะต้องพึ่งนะคะกองสลากจำไว้นะคะทุกคนพรุ่งนี้หวยจะออกเลข13นะคะ จำคำดร.แต๋วไว้นะพรุ่งนี้คือวันที่1เมษายน2565หวยจะออกแม่ผึ้งพุ่มพวงนะคะเราต้องพึ่งแม่ผึ้งนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆเดี๋ยว คนในกลุ่มเนี้ยในที่เห็นในรูปเนี่ยเดี๋ยวจะพากันไปที่วัดทับกระดานนะเพราะว่านี่พวกเรามีประวัตินะอันนี้ไปโคราชนะคะไปย่าโมโคราชนะคะสองมือกราบลงแทบตรงเนื้ออาจแทบบาทยาโม แต่เล็กจนโตเห็นยาตะงาน นี่ไปโคราชกันมานะคะดร.แต๋วไปโคราชนะคะไม่เคยผิดหวังนะคะหวยออกนะคะถูกหวยกันทั้งคันรถเลยนะคะถูกหวยกันทั้งคันรถเลยนะคะดร.แต๋วไม่เคยผิดพลาดนะคะนี่แล้วก็อันนี้ไปจิตอาสาเดี๋ยว จิตอาสาบ่อเต่านะคะไปทำจิตอาสาบ่อเต่านะคะนี่ทีมจิตอาสาของพวกเรานะคะ Miss to be number one นะคะแล้วก็ Miss to be number one นครสวรรค์นะคะแล้วก็นี่ไปล้างบ่อเต่ากันมานะจิตอาสานะคะ กิจกรรมจิตอาสาก็คือวันที่27นะวันที่27ธันวาคม2547เป็นวันจิตอาสานะคะวันจิตอาสาของประเทศไทยนะคะ หวยจะออกเลข27ด้วยนะคะพรุ่งนี้จะมีเลข279 279นะคะพรุ่งนี้279ข้างบนแล้วก็ข้างล่างจะเป็นเลข13นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆเพื่อนๆจำคำดร.แต๋วไว้เลยนะจำคำไว้นะจำคำไว้ถ้าหวยไม่ออกนะให้มาตบ ตายแล้วพรุ่งนี้ออกจากบ้านไม่ได้ <laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น พูดเล่นนะพรุ่งนี้ เพื่อนๆอย่าลืมนะพุ่มพวงดวงจันทร์นะแม่พุ่มพวงแม่พึ่งเราต้องพึ่งพานะคะแม้แต่กระทั่งกองสลากยังต้องพึ่งพาแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ราชินีลูกทุ่งนะคะพรุ่งนี้คอยดูนะว่าจะใช่ไหมนะกองสลากจะต้อง พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะจ๊ะพรุ่งนี้จ้า13 13 13